การเนาะคนเราครับ การเป็นข้าราชการตำรวจมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ กว่าจะเกษียณอายุราชการกว่าจะ มาถึงได้ทุกวันนี้นะครับ มันก็ผ่านอะไรมามากมายนะครับ ถ้าใครอ่อนไหวหน่อยถ้าใครไม่หนักแน่นหน่อย ก็จะไปเจอสิ่งยั่วเย้าอะไรต่างๆที่มา เข้ามาในชีวิตนะครับ บางคนก็มาอยู่ถึงเกษียณ วันนี้ที่ทาง สถานีตำรวจของเสนางคณิคมก็มีเกษียณกันสามคนเนาะตอนเย็นนะครับ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญนั่นแหละนะครับ ก็จะไปถ่ายทำวิดีโอมาลงเนาะครับ ในอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่องลุงศักดิ์ Police Channel นะครับเดี๋ยวจะไปลงช่องนั้น มีคนติดตามแค่สิบ ยี่สิบห้าคน <laughs> ไม่ได้บอกได้กล่าวใครนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ ครับวันนี้ก็จะมี งานเลี้ยงนะครับวันนี้ก็มีงานเลี้ยง ไม่ใช่งานเลี้ยงหรอกครับงานงานแสดงมุทิตาจิตแก่ข้าราชการที่เกษียณอายุราชการนะครับที่ สถานีตำรวจภูธรเสนางคณิคมนะครับตอนประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ แล้วก็มีลอดซุ้มกระบี่นะครับแก่ข้าราชการที่จะเกษียณอายุราชการวันนี้นะครับคือวันนี้วันสิ้นเดือนนะสิ้นเดือน กันยายนวันที่สามสิบนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ ข้าราชการที่ ทำงานมาครบหกสิบปีแล้วนะครับก็จะ ได้ปลดเกษียณได้ไปพักผ่อนเต็มที่แล้วนะครับอยู่ที่บ้านนะครับก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเอ้ย ยังไงมารอตอน สิบเจ็ดนาฬิกาก็เลยเอามาพูดดีกว่าเนาะครับ กว่าจะรับราชการมาเนาะอายุ หกสิบปีมันก็ยากอยู่นะครับบางคน ถ้าอ่อนไหวหน่อยถ้าไม่หนักแน่นหน่อยเนาะครับ สิ่งยั่วเย้ามันเยอะนะครับสิ่งนั้นสิ่งนี้มายั่วเย้า บางคนก็ไปนอกลู่นอกทางไม่หลงทางไปมั่งนะครับเพราะว่า อาชีพของตำรวจเนี่ยมันก็ ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนนะครับ เวลาผู้กระทำผิดกฎหมายเวลามาทำผิด เวลาเขาเราจะไปจับเขา บางคนเขาก็เสนอสิ่งแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อไม่ให้จับอะไรประมาณนี้นะครับ บางคนไม่หนักแน่นหน่อยก็ ออกนอกลู่นอกทางไปถูกทำโทษถูกลงโทษไปนะครับ ก็อยู่ไม่ถึงเกษียณอายุราชการนะครับ แต่คนที่เขามาถึงวันนี้ได้นะครับอายุหกสิบปีจะเกษียณวันนี้เนาะครับ มันก็เลย ต้องมา ทำพิธี สั่งลากันนะครับ ของที่ทางที่ทำงานตรงนี้เขาก็จะมีพิธีนะครับตอนเย็น ก็จะมีการบายศรีสู่ขวัญนะครับทำบายศรีสู่ขวัญ พิธีลอดซุ้มกระบี่นะครับเพื่อให้เป็นเกียรติแก่คนที่จะเกษียณอายุราชการนะครับที่ สถานีภูธรเสนางคนิคมนะครับ ช่วงที่รออยู่เนาะตอนนี้ก็รออยู่ที่ รอพิธีกรรมพิธีการนั่นแหละครับมีการจัดแต่งสถานที่อะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ ก็จะมาเล่ากว่าจะเกษียณราชการ โอ้มัน หนักหนาสาหัสเหมือนกันเนาะครับตั้งแต่ตอนเรียนมาเลยเนาะ ก่อนจะเป็นตำรวจมาได้ต้องมาเรียนมาไปอบรม เอ่อกว่าจะเรียนจบมาเนาะ กว่าจะเรียนจบมากว่าจะได้ทำงานนะครับเวลาทำงานแล้วก็ต้องมี การ ตรวจสอบอะไรต่างๆมากมายเนาะครับบางคน ถ้าอยู่ไม่ไหวก็ถึงกับออกจากราชการไปก่อนก็มีนะครับมีเยอะแยะ บางคนก็ออกโดยไม่ตั้งใจนะครับ โดย ถูกทำโทษทางวินัยอะไรต่างๆครับบางคนก็ลาออกก่อนเกษียณก็มีนะครับ บางคนก็ลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัวทำโน่นทำนี่ประสบความสำเร็จก็ลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัว แต่ถ้าใครยังไม่มีอาชีพที่จะ พอที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับก็ต้องอยู่จนโน่นแหละครับจนเกษียณอายุราชการโน่นแหละครับอายุหกสิบปี ก็ มีหลายคนเนาะครับ ที่เขา รอถึงวันนี้แหละนะครับก็ผ่านอะไรมามากมายนะครับมีนั่นมีนี่มี เหตุมีเรื่องมีราวมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายในชีวิตประจำวันนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าอะไรล่ะครับไม่ว่าสิ่งยั่วเย้าอะไรต่างๆนั่นแหละครับ สิ่งยั่วเย้า มีการ ต้องครองตัวครองตน ครองงานนะครับ ให้อยู่ได้ถึงอายุหกสิบปีนะครับ ครองตัวครองตนยังไงเนาะครับ